ผมไม่เห็นคนนะครับถ้าชนขอโทษทีนะครับ
มาแล้วครับทีซี
โอเค
ครับสวัสดีครับผม ไหวอยู่เนาะ
story จบแล้วมีติดปัญหาตรงไหนไหมครับ
ติดปัญหาตรงไหนเหรอครับ
ใช่
ปัญหา
เรื่องหมอ
ให้ให้ฝั่งโน้นพูดมาก่อนเลยครับ
งั้นก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าจ่ายเงินค่าอันนี้ก่อนแล้วกัน ห้า เอ็ม ไอ ดี แปดครับ
ที ซี เลขครับ ที ซี
เลข เจ็ดสิบครับ
ครับผมผม ไอ ดี แปดนะครับ ที ซี
ได้ครับ
ครับผม
เท่าไหร่นะครับห้าสิบ เอ็ม หรอ
โอ้เรารวยเหรอครับจ่ายห้าสิบ เอ็ม ก็ได้นะผมรับได้ที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้
โอ้โห ที ซี กินเต็มมาเลย
โอ้สบายเลยครับ ช่วงนี้ช็อตด้วย
นี่อันนี้หิวป่ะ
ที ซี ถามหน่อยครับคำว่าอีตัวนี่มันด่าได้ไหมครับการด่าผู้หญิงอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณครับผมครับผมขอบคุณครับ
โอเคมีปัญหาอะไรไหมครับเกี่ยวกับการเล่น
ปัญหาเหรอครับ
ใช่
เรื่องหมอ
ระหว่างเล่น
มีปะ
ไอ้โปโกขอพูดหน่อยโป
เออพูดไป
พูดเลยครับพูดเลย
ถามนะครับอันนี้รู้หรือเปล่าครับว่าถ้าเอาศพลงน้ำเนี่ยมันต้องเอาขึ้นมาบนบก
รู้ครับรู้
แล้วทำไมไม่ทำครับ
คนไหนครับ
อ่าขับเฟอร์สีดำครับอุ้มผมเมื่อวานเอาศพผมทิ้งกลางน้ำเลย
สีดำ
ไม่มีตำรวจไล่
หัวหัวสีอะไร
ทิ้งกลางน้ำได้ ไม่แน่ใจไหมครับไม่น่าจะน้ำตาลน้ำตาลมั้ง
แป๊บหนึ่งนะ
ต้องถามก็ได้ครับเพราะว่าน่าจะมีแค่ไม่กี่คนหรอกมั้งที่ขับรถตกน้ำ
ฮัลโหลครับฮัลโหล เมื่อวานใคร ไม่ได้ปล่อยศพในน้ำอ่ะ
มีไว้เนี่ยเมื่อวานนะมีใครลืมปล่อยในน้ำ
เดี๋ยวน้องมันน่าจะ
พี่ต้องบอกว่าปล่อยในน้ำไม่เอาขึ้นบกหรือเปล่าครับสิบเก้า
ใช่ครับปล่อยในน้ำ
เขาตกใช่ไหมครับแล้วเขาไม่เอาขึ้นมาบนบกเขาปล่อยในน้ำเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ เพราะว่าถ้าถ้ามีตำรวจไล่อะมันปล่อยในน้ำได้ครับแต่อันนี้ไม่มีใครไล่ไงเขาแบบขับรถตกน้ำแล้วก็ทิ้งผมไว้กลางทะเลเลย
ใครใครปล่อยในน้ำอ่ะใครไอ้ตาเหรอ ตาไม่ดีดีลงมาดี ลงมาดีมึงเลิกพูดดี ลงมา ฮะเอาเออเหรอ อ๋อโอเคเขาเออครับคนนั้นอ่ะ
ลองถามเขาได้ไหมครับว่าเขารู้ไหมว่ากฎข้อนี้มันต้องห้ามปล่อยในน้ำเนี่ย
ฮัลโหลน้องน้องน้องที่เอออะรู้ไหม
ควินควินปล่อยไปปล่อยไปควิน
รู้ไหมว่ามันต้องปล่อยมันต้องปล่อยบนบกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่ผมผมปล่อยอยู่แล้วผมแค่อยากรู้ว่าน้องมันมันมันรู้หรือเปล่าคนที่ทำอ่ะ
ไม่ฟังกูนะ
อ่าเขาบอกว่าถ้าไม่มีตำรวจถ้าไม่มีตำรวจไล่อ่ะ
ไม่มันอะไรหรือเปล่ามันจะเตือนเฉยหรือเปล่าจะได้รู้
ผมผมจะเตือนเฉยครับแค่อยากรู้ว่าน้องเขารู้
จะเตือนเฉยโห
มันน่าจะไม่รู้ครับเพราะว่าปกติคือมันไม่รู้ว่าตำรวจไล่ไม่ไล่มันก็ปล่อยเลย ปล่อยตรงนั้นเลย เหมือนมันรู้แค่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ฝากไปบอกน้องด้วย
มันรู้แค่ว่าต้องปล่อย
ฝากไปบอกน้องด้วย
ได้ครับได้
ครับผม
มีใครนะที่โดนด่าพ่อ
ปล่อยไป
เรื่องนั้นเหรอไม่คุยน้องไม่คุยไม่คุย เราไม่ได้จะเอาอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว
ว่ามาอีกครับว่าว่าว่ามาเลยครับถ้าน้องมาเล่นผิดกฎ
อ๋อไม่เป็นไรครับผิดกฎพวกผมไม่เคยคิดจะแจ้งอยู่แล้ว
ไอไอ้ไอที่ด่าบุปการีนี่ยังไงครับ คนไหนที่โดนด่าครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนไหนที่โดนด่าครับเดี๋ยวให้น้องมาขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ติดครับพวกผมพวกผมไม่ติดพวกผมไม่ติดแค่
ไม่ไม่เดี๋ยวให้น้องมาขอโทษ
แค่แค่ขอโทษขอโพยกันผิดก็ว่าไปตามผิดแค่นี้พอ ผมไม่ได้จะเล่นแจ้งอะไรกันอยู่แล้ว
แต่คนไหนครับคนไหนที่โดนด่าที่โดนน้องเขาด่า
เจปะหรือใครวะ
ผมผมพี่ผมผม
ไอปีโป้
แล้วแล้วน้องคุณอ่ะน้องคุณใครที่โดนด่าก็บอกได้ครับ ก็จะได้ให้ขอโทษขอโพยกัน
มึงไม่ต้องไปแจ้งกันนะเว้ยเราสนุกพอ
ก็เรื่อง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 ประชาชนอ่ะเรื่องประชาชนอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้อง
แบบเรื่องกิฟของอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาชิตะมันแจ้งมาว่ามีคนแบบมีผู้หญิงกิฟของแบบให้แก๊งพวกคุณอ่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับใช่
ซื้อซันเฟอร์ครับซื้อซันเฟอร์
คนไหนครับ หรือว่า
ไม่รู้ต้องถามมาชิตะอยู่ตู้เอ๋ยอยู่
ซื้อหรือเปล่าพี่ที่ซื้อซันเฟอร์
ซื้อซันเฟอร์ไง
หมายถึงซันเฟอร์เหรอ
ตอน แหละใช่ใช่
อ๋อเป็นซื้ออันนี้ครับซื้อซันเฟอร์ทำกระสุนปืนครับ
อ่ะน้องๆมีมีอะไรอีกไหม
แต่เมื่อวานพี่เตอพี่เตอแต่แต่เมื่อวานเขาเขามีประชาชนมานี่นะหน้าคุกอะที่เขาจอดรถ
เดินทางให้ครับ
ปรับวงไหมปรับวงไหมนะ
พี่ที่ผมบอก ถ้าถ้าเขาจะมาแจ้งเรื่องนี้เราแจ้งเรื่องนี้ได้นะ
แล้วเรื่องซวยนี่ยังไงครับ ที่ที่เห็นที่มีการแบบด่าซวยแบบ
ผมไม่เอาอะไรอ่ะพี่ชิว
อันนี้คือตัวตัวคนด่าไม่รู้ใช่ไหมครับ ว่าแบบไอเนี่ย
หมายถึงผมเหรอ
ก็คือด่าปกติใช่ใช่ครับ
อ๋อผมไม่รู้นะ น้องมันเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ผมด่าเขา
ผมเพิ่งนะผมเพิ่งมารู้จักน้องมัน
แล้ว
ตอน story นี่แหละ
แล้วเห็นแล้วเห็นที่ว่า
เพราะว่า
มีคนมาแซวผมเดี๋ยวเราได้ยินไหมครับที่มีคน
แซวว่าอะไรครับ
มาแซวผมที่แบบเวลาแบบแม่เนี้ยเนี้ยแบบเนี้ยแบบมาถามว่าผมแบบเป็นคนอะไรแบบน้ำลายอะไรฟูปากอะไรเงี้ยคืออะไร
แบบ
คือเหมือนลิ้นจุกปากหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอคืออันนี้คือต้องการอะไรตอนตายอยู่ด้วยนะผมก็นึกว่าจะจะ
ไอไอ้ไอคิงเหรอคิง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 อยู่ไหม
ให้พูดเรื่องเคสอะไรเงี้ยที่มันเป็นสาระ
อ๋อ
แต่ว่าแบบไม่ได้สาระอะไรเลยไงผมก็เลยอยากรู้ว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วก็ฝากเรื่องแบบเป็นศพอยู่เป็นห่ออย่างเงี้ยครับเพราะว่าเกิดมาแล้วมาบัฟอย่างเงี้ยแบบตำรวจเขาพูดอะไรแล้วแบบตอนตายอะมันจำความไม่ได้เล่น roleplay ให้เล่น roleplay แล้วนะครับ ฝากเรื่อง roleplay เป็นหลักด้วยนะครับ
สวัสดีครับลืมตัวไปนิดหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เซิร์ฟ roleplay นะครับ เซิร์ฟ roleplay อ่ะฝากด้วยนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะปรับใหม่เอาครั้งหน้าปรับใหม่ให้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในห้องเลยใช่ปะโอเค
โอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็
ระหว่างสองแก๊ง
สิบเก้ามีอะไรไหมสิบเก้ามีอะไรไหมครับ
เห็นน้องมาแจ้งมาโดนด่าอีตัวใครเป็นคนด่า
ที่ตัวเหรอครับคนไหนครับคนไหน มาพูดเลยครับมาพูดเลยมาพูดเลยว่าใครพูด
ชื่อ ล็อกซี่อ่ะ
หมายถึงคนด่าเหรอครับหรือว่าน้องที่โดนด่า เอาคนนั้นมาคุยก็ได้ครับ โดนคนไหนด่าครับ
ฮัลโหลน้อง ยังไงนี่
อีตัวเหรอครับอีตัวก็คือด่า
อ๋อ อ๋อโอเค
ด่าแค่ว่าอีตัวเฉยๆเหรอ
อ๋อโทษทีครับโทษทีครับไอ้น้องมันหูแว่วอ่ะ
หูแว่ว
น่าจะเป็นอีปวกมั้ง
อีปวกอ๋อโอเคครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไปได้ยินอีตัวเฉยโทษทีครับ
ผม ผมได้ครับไม่ถ้าน้องมันไม่พอใจก็เอามาคุยกับผมนี่แหละ
ไม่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 ถ้าอีปวกไม่เป็นไรครับนึกว่า
ผมจะได้ขอโทษ
น้องเข้าใจผิดไง
น้องมันไงถ้าน้องมันรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย
นึกว่าอีตัว
เพราะว่าผมก็เล่นตาม story โอเคครับรับได้เนาะ
รับได้ครับ รับได้ชิว
โอเคครับ
ชิวชิว
ชิวเนาะผู้หญิงครับชิวเนาะ
โอเค
ไม่
ก็
ชิวมากเลย
รับได้นะ
ถ้าแล้ว
พูดไม่พักเลย
ระหว่างไม่มีมีกับหน่วย
พูดไม่พักเลยรับได้จริงนะไอ้เหี้ย
ครับ
ไม่มีครับฝั่งสิบเก้าไม่มี
ไม่มีเนาะไม่มีปัญหา
กับหน่วยงานเหรอครับ หน่วยงานก็หลีดถ้าทำอะไรตำรวจอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ตลอดดีมากครับ
หลีดขอโทษด้วย
ด้วยครับ
พวกผมไม่มี
ตลอเหรอครับหมายถึงตลอเหรอ
ผมเล่นกับตำรวจไปเยอะตำตำรวจลองพูดได้ไหมครับว่าแบบมีตรงไหน
ตลอ ตลอไม่มีแล้วครับ
ใช่ใช่
ตลอหมอไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเวลา
ไม่โปรมึงให้ตำรวจเขาพูดก็ได้เพราะว่าเราเล่นกับตำรวจหนักมากเว้ยตอนนี้นะเรา
ตลอเอ้ยตอนตอนเรามีอะไรจะพูดกับพวกผมไหมพวกผมไปแก้ได้นะถ้าสมมติแบบบางทีมันพูดไม่เข้าหูกัน
ไม่ไม่มีอะไรครับฝั่งตลอไม่มีอะไรทั้งหลีดทั้งสิบเก้าเลย
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับโอเค
โอเค
โอเคครับ
แต่เห็นใน story สิบเก้าบอกว่าอยากเล่นต่ออันนี้จริงไหมครับ หรือว่าจบจบแล้วจริงๆผมผมได้ยินมาไง
เอาเล่นเล่นต่อในเชิงไหนครับใครเป็นคนพูดครับพูดเชิงไหน
เออคนอะไรเนี่ยไอ้ไววอลเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวกูเล่นต่อด้วยกูจะเอาต่ออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เห็นน้องมันบอกครับก็เลยลองถาม
แต่เขาบอกว่าเขาไหวอะเขาแบบเขาบอกว่าเขาเล่นได้เรื่อยๆอะ
พี่สิบเก้าครับผมผมขออย่างหนึ่งครับพี่พอดี
ครับผม
ผมรบกวนเบาเบาเรื่องขับชนนะพี่เขาแม็กแม็กเทาเขาเล่นไม่เอาอะไรผมพวกผมเลยอะ
ครับผม
ได้ได้ครับ
อันนี้คือเราเตือนกันได้นะแม่ถ้าผมทำผิดคุณ
ได้ครับได้เตือนได้เตือนได้
บอกได้นะ เดี๋ยวผมบอกน้องผมเหมือนกัน ถ้าคุณถ้าน้องผมทำอะไรผิดคุณบอกได้เลย เตือนได้ครับเตือนได้
จังหวะเขาเหยียบคันเร่งน่าจะค้างมั้งน้องคันเร่งน่าจะมัน
ยิง taser
แล้วสรุปบายวายวอลเกอร์ที่ว่านั้นสรุปจะเล่นต่อไหมครับ
พอดี
คิงอยู่ไหนคิง
มาคุยหน่อยครับ
ด้วย
ครับเล่นต่อไหมครับสุดหล่อ
ผมไม่บอกตอนไหนครับว่าเล่นต่อนะ
ในตู้เลยครับบอกว่ามีบอกว่ารวยบอกว่ามีบัตรประกันเป็นร้อยอะไรเงี้ย
ปล้นในตัวมีสองใบมีเป็นร้อย
อ๋อวันนี้บัตรอยู่ในตู้ครับผมลืมหยิบมา
แล้วเราเล่นต่อไหมครับถ้างั้นบัตรเยอะ
เล่นต่อไหมอะ
อย่าไปหยิบมาก็ได้นะ
เล่นไหมครับเล่นไหมเพราะว่าคุณคุณพูดเองไงคือถ้าคุณไม่พูดผมก็คงไม่ยกเรื่องนี้มาคุยหรอกคุณเป็นคนพูดเองอะ
งั้นเดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวครับ
ไม่แต่จะไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาให้บรรยากาศมันแบบเดิมหรือว่าแบบมันแบบใหม่ครับ
รอบหน้า
ก็ถ้าน้องถ้าน้องคุณตอบว่า
น้องผมว่าน้องผมมันพูดในเชิงที่แบบว่า ก็แบบว่าฝั่งคุณก็บัฟมันจนไงถูกไหมล่ะมันก็พูดในเชิงที่แบบเออบัตรประกันมันก็เหลืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ารวยจริงก็ต้องเล่นได้สิครับ
ผมผมถามนี่ไงผมถามไงจะเอาบรรยากาศแบบเดิมหรือว่าแบบใหม่ครับ
มันอยู่ที่คำตอบน้องคุณเลย ถ้าน้องคุณบอกว่ามันเป็นแค่การบัฟอะไรเงี้ยก็โอเค จบกัน
มันก็เป็นมันก็ผมว่ามันก็เป็นแค่การบัฟอะ
น้องคุณไม่พูดเหรอครับ
ว่าไง
ผมไม่ติดเลยพวกคุณเลยผมติดอยู่
ใช่
คิงว่าไงคิง
ก็ก็แค่แค่พูด
กันบัฟเฉยๆตอบกลับไปเฉยๆไง
อ่าถูก โอเคก็ถ้าเป็นการบัฟตอบกลับเพื่อแบบ เพื่อแบบต้องสวนกลับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดก็โอเคตามนั้นอะไรเงี้ย นึกว่าอยากเล่นต่อเพราะว่าผมจะได้แบบเตรียมตังค์มาเล่นต่ออะไรเงี้ย get ไหมครับที่ผมจะสื่อ ใช่
ไว้โอกาสหน้าดีกว่าถ้าเล่นต่อ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ผ่อนได้
จบจบตรงนี้
สนุกดีครับสนุกดีครับ
ใช่ผมก็สนุกเหมือนกันจบตรงนี้เหมือนกัน
เดือด
คุยกันได้ครับเรื่องแบบเนี้ย
ใช่แล้วครับเรื่องไอ้น้องไอ้เลียว
ครับ
เลียวอยู่ไหน ขอโทษที่ด่าบุปการีไปปะน้อง
แล้วครับ
ไอเซนไอเซนไอเซนคุยดิ
ปกติมัน
มึงอะมึงอะหลุดเหมือนกันอะ
เออหลุดเหมือนกันนะ
มึงก็คุยดิไอเซนอยู่ปะ
ที่หลังกาลาดอะคุยด้วยนะ
ไอเซนอยู่ปะไอเซนอยู่ปะ
กำลังลงไปครับพี่
ลงมาดิลงมาดิมึงมาขอโทษเขาดิที่มึงด่าเขาอะด่าไอ้ด่าหลุดอะด่าหลุด toxic อะเอามาขอโทษเขา
ใช่ใช่แต่มันขึ้นกลางจอตลอด
ต้องมานั่งเซตอะไร
พี่สิบเก้าขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมบัมหลุดตอน
ไม่ใช้ก็แกะออก
ไฟ ไฟแรกอะ
ดีป่ะ
วันแรกครับ
ได้ยินว่ายี่สิบเก้าสิบเก้า
ฮัลโหลครับผมผมหูดับเหรอ
ไม่มีใครรับคำขอโทษน้องผมเลยครับ ไม่มีใครรับเลยเหรอ
ครับพี่ตรงนู้นกลับมาพี่
เอ้โป้รับป่ะโป้เขาขอโทษมึงกับโป้
เออถ้า ถ้าผมทำแบบบัฟอะไรไปพี่ผู้พี่พายใจขอโทษด้วยครับผม ตอนนั้นมันอารมณ์อารมณ์ครับพี่มันเป็น
ไม่เป็นไรเข้าใจครับเข้าใจครับ
โอเค
เช่นกันครับฝั่งผมก็อันน่ะน่าน้องๆไม่น่าจะอารมณ์แหละแต่หลุดไปหน่อยครับโทษทีครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับขอโทษเหมือนกันนะพี่ชาย
โอเคก็ถ้าเคลียร์จบก็ไม่มีอะไรครับตามนี้เลย
โอเค เอา protect ไหมครับ
นั่นแหละครับ
หนึ่งสามสามเจ็ดไม่เอาครับ
สิบเก้าไม่เอาครับไม่เอา
โอเค แล้วของชดเชยเดี๋ยวเรียกมารับอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้
แยกย้ายได้เลยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิบเก้ารอแป๊บนึง
ครับขอบคุณครับรีคำครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับอะไรที่ไม่ดีขอโทษนะครับ
ไปกันหรือยังเอ่ย
แจ้งครับแจ้งครับ
ครับ
ครับอาริกาโต
ครับขอบคุณครับพอพอเพื่อนพอพอจบกันตรงนี้แหละ
อาริกาโตโคไซมาอาริกาโต
ฟังนะจบจบกันตรงนี้เดี๋ยวออกไปค่อยว่ากัน
เอา
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
กิจกรรมนะโดนปรับ สิบเอ็ม นะ
จบน้ำมันครับผม
ผมติดแค่เขาแบบเฮ้ยใครมีไหมครับเลยเฮียคันเร่งช้าพี่เขาเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังครับคนคืนนี้
เลขแล้วเลขแล้ว
เฮ้ยใครมีไหมครับ
สามสิบ
ฮัลโหลครับผมซวยเมกาโฟน
ไอ้โปโอนเงินไหม
เห็นเห็นที่ซีเคยบอกว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอะไรอะจะเปลี่ยนวิธีการ
อันนี้ลีดลีดโดนไหมครับ
เปลี่ยนกระสุนใหม่
เพราะเขาไม่มีไม่มีออย
ลีดโดนไหมครับ
แล้วครับ
ไม่โดนค่ะ
แล้วตอนนี้มีออริกไหมยังไม่มีใช่ไหม
ฮัลโหล พวกเมกาโฟนมาคืนก่อนพวก
เขายัง
เมกาโฟน
ใครที่มีเมกาโฟนมาคืนหน่อยนะน้อง
ใครที่
เออ
อ่า
เมกาโฟนมาคืนด้วยนะเอ้ยเมกาโฟนมาคืนก่อนดิเอาเมกาโฟนมาคืน
เมกาโฟนข้างในนะข้างใน
แล้วตอนนี้จะแก้ปัญหา
ทีซีเรียกแล้วเอาเมกาโฟนคืน
จะแจกเป็นอย่างอื่นครับ
หน้าตู้หน้าตู้
เดี๋ยวต้องไปคืน
เมกาโฟนนะเว้ยโปโลโปโลหน้าตู้เนาะ
โอเค
ไปข้างบนเลย
โอ้ สิบเก้าโดนทีซีปรับอีกเก้าแสน
พี่โปปล่อยห้าร้อยโลให้หน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับน้องชายได้ครับน้องชาย
ผมไปเป็นมดงานก่อนไม่ไหวละ
Get the fuck อดี
แล้วก็แพ็คตกปลายโปขอหน่อยนะ
ใช่ถูกถูกถูก
ขอแพ็คตกปลา
ไม่ขอเลยนะ
ได้ครับพี่ชาย
ตกปลายาวๆผม
เฮ้ยไปจกน้ำมันให้เพื่อนก่อนได้ป่ะตอนนี้ว่างๆเดี๋ยวไปจกน้ำมันให้เพื่อนก่อนให้เพื่อน
เหลือห้าร้อยโลสามคนสุดท้ายขอคนที่ละร้อยนะเดี๋ยว
วอลมีครบแล้วไม่ใช่หรอครบแล้วนะ
พี่ขอคันนึง
ได้ครับพี่ชาย
วอยไม่ครบ
เดี๋ยววอยังไม่ครบ
แล้วก็ไอเรื่องที่ว่าเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปนะประชุมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะแจกไม้ skin ไม้จะจะแจก skin ไม้อย่าเพิ่งไปนะบอกเพื่อนรวมนะ
กูกดกูกดผิดไปแล้วไอ้ที่ลักกี้ไม่มีสิทธิ์ได้หรอกไอ้นี่ไม่ได้อยู่ในแก๊งไอ้ไม่ต้องมาเสนอได้เจ้า
เออเออเออดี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 
ใจดิมึงเบร
หน่อยละกูหน่อยละกูหน่อยละเออกูหน่อยละเฮีย
เออกูไม่ง้อ
ฆ่าตัวตายแบบนี้
ทีซีเลขอะไรครับ
กูไม่สนกูไม่บวชให้ด้วย
แล้วคุณครับคุณหัวน้ำเงิน
เมกะโฟนเมกะโฟน
อ๋อสรุปต่อแถวไหน
คือเมกะโฟนครับ
หลังแลนไหมล่ะ
กูเปิดไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาหาผมอยู่นะ
ขอบัตรประชาชน
บัตร
เห็นไหมครับ
ค่ะแป๊บนึง
ไปปั่นไปปั่นยี่สิบเอ็ดต่อดิโป
ขึ้นเมกะโฟน
พิมพ์มาพิมพ์ไม่เอาแก๊งกูเลยนี่หว่าให้กูตีทุกวันเลยหรือไง
แลกหน้าใหม่วะ
สุดยอดเฮ้ยน้องชายพักสักวันนะน้องพี่รู้ว่าเองเหนื่อย
คนนี้เหรอ
ตีต่อน้องโอ้ฟักเอ้ยเลขอะไรครับ
เออขอบัตรประชาชนหน่อย
บัตรประชาชนเหรอ
ค่ารถประมูลจ่ายไปแล้วนะ
โอเคเพื่อน
ไม่มึงมึงโอนเงินมาให้กูด้วยไอดีหนึ่งศูนย์สามใส่เงินจะหมด
เงินเท่าไหร่
ไอ้ค่ารถประมูลสองเอ็ม
อ๋อได้เพื่อนชิวๆเพื่อนชิวๆเลขอะไรเพื่อน
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์ห้า
เอ้ยเดี๋ยวมึงเรียกประชุมแก๊งหน่อยก็ดีนะ
เนี่ยมึงมึงไปพูดดิไปพูดดิไปพูดดิบอกว่าไปรวมหลังทีซีข้างบนอ่ะครับผม
อันนี้ขอประชุมด้วยได้ไหมคะ
ครับได้ครับได้อยู่แล้ว
เงินกับ
มารวมกันหลังทีซีดิหลังทีซีหลังทีซีไปรวมกันหลังทีซีดิด่วนๆเลย
พี่ชาย
เออ
หลังกลางแล้ว
ทีซี
มากลับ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 มาเลยกลับมารวมหลังทีซีมันมีเรื่องต้องคุย
รวมไหนเพื่อนรวมไหนก็ได้เพื่อนรวมไหนก็ได้รวมไหนอะ
หลังกลางเนี่ยหลังกลางเนี่ยมา
ถ้าไปเยอะแล้วก็โอเคตามนั้นแหละทีซีเปิดประตูหน่อยครับออกไม่ได้ที
ลีดลีดคืนครบยัง
คืนครบแล้ว
เอ่อลีดเมกะโฟนคืนครบแล้วครับเดี๋ยวเรียกคนถือ
ได้แค่สามอัน
ให้เรียบร้อยแล้วก็มารวมทีเดียวเลยเนี่ยแหละเวลาเรารอยดับก็มายืนคุยกันก่อน
เปลี่ยน เอ ดีกันด้วยนะเว้ยอย่าลืมนะอย่าลืมเปลี่ยน เอ ดีนะ
ด้วยเออ เอ ดี
สวัสดีครับอันนี้แก๊งใหม่เหรอครับ
คือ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 ตอนนี้บัตรเหลือกี่ใบ
เฮ้ยสวัสดีครับชื่อแก๊งชื่ออะไรครับ
ใบเดียวที่เขาน่ะ
อ่าเย็นเซบัตรเดียวคือของ
อะไรนะครับ
ใช่ไหม
เย็นเซครับ
เย็นเซอ๋อโอเคสวยครับสวยสวยยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
ครับ
สวยครับสวย
แต่ดื้อครับลีด
อ้าวคืออะไรครับผมมาทักทายแก๊งใหม่ครับ
เดี๋ยวยังขึ้นไม่เสร็จ
โอเคโอเคโอเคผมทักทายผมมา friendly กับทุกคนในเมืองอ่ะไอ้เหี้ยสภานี่ก็มองภาพลักษณ์กูเสียจัดเลยกูไม่ใช่นักเลงนะ
สรุปจะรีของก่อนหรือประชุมก่อนพี่
กูโดนกูโดนเปิดตลอดเลยนะ
ประชุมก่อนมาประชุมก่อนกระดาษกลาง
ฮัลโหลครับ อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรครับเพื่อน
เฮ้ยกลุ่มนี้น่ารักนะครับเนี่ย
ใช่เหรอเพื่อน
ครับผม
หมายถึงคนไหนอะเพื่อน
น่ารักทุกคนเลยอะกลุ่มเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับว่างๆเดี๋ยว
เก้าสามครับ
ว่างๆเดี๋ยวพาไปขับรถเล่นนะโอเคไหม
ใช่
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
ไม่ได้เจอกันนานเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่ครับไม่ได้เจอกันนานเลย สายงบเยอะมาก
เพื่อนเพื่อน
อะไรนะครับ
เพื่อนเพื่ออะไรนะ
บอกว่าเดี๋ยวไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน
เป็นไงเพื่อนสตาร์
สบายดีครับ ดี เอ็ม มาครับ ดี เอ็ม มาถ้าเขาทิ้งก็ ดี เอ็ม ผมมา
ฮะ